นักการเมืองที่โหวตให้คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาเป็นคนทรยศต่อประชาชนงบประมาณเนี่ยเอามันบริหารโดยคนไม่ประชาธิปไตยเนี่ยมันก็คือการรวมศูนย์ถ้ากระจายอำนาจเนี่ยประเทศชาติมันจะเจริญถ้ารวมศูนย์เนี่ยประเทศชาติมันก็จะยากจนอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เราดูข่าวนะครับเรื่อง คุณพิธานะครับที่ทาง รัฐสภาเนาะ โหวตไม่ให้เสนอซ้ำแล้วก็อะไรหลายๆเรื่องเนี่ย ผมในฐานะนักการเมืองท้องถิ่นนะครับก็มีความคิดเห็นเสียเสียใจเสียดายนะครับว่าบางทีประชาชนเรา เราให้ประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ย แล้วไม่ได้เป็นนายกเนี่ยโอ้โหบางทีมันมัน เราอยากให้เลือกทำไม นะฮะ มันก็เหมือนมันเหมือนอะไรเหมือน เหมือนเราล็อกไว้เอ้ยคุณจะเลือก อย่าได้ประชาชนเนี่ยเลือกมากี่แสนกี่ล้านคนไม่สนใจ เดี๋ยวไปสภาไปล้มล้างหมดเลยอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกนะครับว่ามัน มันไม่ยุติธรรมนะครับมันสังคมเราเนี่ยถ้ามี เหตุการณ์ประเภทอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าบ้านเมืองเราไม่ได้พัฒนามีแต่ถอยหลังครับก็ในฐานะนักการเมืองคนหนึ่งนะครับก็ เสียใจนะครับเสียใจนะครับแล้วก็แอนตี้นะครับแอนตี้คนที่ ทำให้ พิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยนะครับผมไม่นับถือความคิดของคนเหล่านี้ครับ
ในกลุ่มของสมาคมได้มีการพูดคุยตรงนี้ไหม
ยังยังยังไม่ได้พูดคุยมันยังเรื่องใหม่อยู่นะฮะแล้วก็มันก็เป็นเหตุการณ์ใหม่ที่มันไม่ไม่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ในนามนายกสมาคมอบจอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเอ่อเกิดแบบนี้ผลกระทบอะไรไหมคะ
คือผมว่ามีผลกระทบแน่เพราะว่ามัน มันงบประมาณเนี่ยเอามันบริหารโดยคนที่มันไม่ไม่พูดง่ายๆเหมือนไม่บริหารโดยคนไม่ประชาธิปไตยเนี่ยมันก็คือการรวมศูนย์ เราต้องการกระจายอำนาจนะครับถ้ากระจายอำนาจเนี่ยประเทศชาติมันจะเจริญถ้ารวมศูนย์เนี่ยประเทศชาติมันก็จะยากจนอย่างนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปเขมรนะครับเมื่อสามสิบปีที่แล้วผมไปฝั่งเกาะกงนะครับ ตึกแทบยังไม่มีเลยนะครับแต่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ฝั่งเขมรฝั่งเกาะกงเนี่ยเจริญกับประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเราอย่ามาโอ้โหมาคิดว่า ประเทศไทยเราเจริญเจริญนะผมว่าถ้าเรายังคิดอย่างนี้หรือเป็นมีนักการเมืองอย่างนี้นะครับผมว่า อีกไม่ถึงสิบปีหรอกเขมรแซงเราแน่นอนครับผมก็ถ้าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมว่าผมไม่เห็นด้วยกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับผมเชื่อว่า นักการเมืองที่โหวตให้ คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาเป็นคนทรยศต่อประชาชนครับ